จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เนื้อแน่นมาก
รอแป๊บนึงพี่ค้างไว้ก่อนนะครับ มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาไปเที่ยวจันทบุรี เป็นแบบว่าเมืองรองที่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลแต่ก็ไม่ใกล้มากจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง มาจากกรุงเทพก็โห เลือกวันได้ดีมากคุณนาคือวันนี้หน้าหนาวเนาะฝนก็จะไม่ตกแต่วันนี้ได้ฝนตกจ้าฝนตกฉ่ำตลอดตอนเช้าเลยนะคะ แล้วก็ขับรถมาก็คือขับแบบประปรายก็คือฝนตกต่อเนื่องตลอดเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลา3 ชั่วโมงคือรู้สึกว่าปวดก้นมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก่อนที่เราจะไปพาไปเที่ยวที่เที่ยวใด ๆ เนี่ยเรามากินร้านดังก่อนนะคะ ก็คือเรือนริมน้ำนั่นเองนะคะ จังหวัดจันทบุรีก็คืออยู่แบบติดริมแม่น้ำ แม่น้ำอะไรอะ แต่ว่าวิวดีมากนะคะ แล้วตอนที่มาเนี่ยคนก็ไม่เยอะด้วย แล้วก็แบบอันนี้ดูรีวิวมาบอกว่าแบบรีวิวดีรีวิวเด็ดนะคะ ร้านนี้ร้านใหญ่ด้วยเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเราจะสั่งอะไรบ้างแล้วก็ทริปนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนจะบอกว่าที่เที่ยวฉ่ำมากจะไปดูปลาโลมาด้วยจะแบบไปสวนทุเรียน จะไปวัดจะไปแบบเดินเล่นทั้งทะเล แล้วก็ ที่พลาดไม่ได้เลยคือมาจันทบุรีต้องกินปูดูเหยี่ยวใช่ไหมใช่แต่ว่าจะได้ไปครบทั้งหมดนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่ว่าจะพยายามพาไปให้ได้หลายๆที่ค่ะโกโก้ เฮ้ยมันพ่นสูงมากอะ
ปลาอะไรวะ
ปลาพ่นน้ำ ดูดิ ยายปลาพ่นน้ำขึ้นมาโดนมือเลย เดี๋ยวมาดูว่าปลาพ่นน้ำได้จริงไหมดูนะคะ ไม่เห็นพ่นเลย พี่อย่าไม่พ่น พ่นดิพ่นพ่น โอ้ ต้มยำปลากระพงโอเค เนี่ยชิมน้องปลา ปิ้งใส่มะนาว มันเปรี้ยวแปลกๆไม่ มันแค่มันรสชาติมันแปลกๆไม่ใช่ไม่เคยกินเฉยๆไม่ใช่ว่าไม่ดี แปลกกันดี อิ่มท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมา ทำบุญเสริมบุญบารมีที่เรามีอยู่น้อยนี้ตอนนี้ก่อนนะคะ ก็ก่อนที่จะไปเที่ยวที่ใดเราจะมาทำบุญก่อนนี่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่วัดปากน้ำแขมหนู นี่บทสวยมาก บทเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินขาว
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิว
สาธุแต่ว่า ไม่ดีแล้ว เป็นต้นคริสต์มาสด้วย อันนี้ก็คือหาดเจ้าหลาวนะ คิดว่า นะคะ ก็อยู่ในห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเหนื่อยมากจะบอกว่าวันนี้พักที่Maldives Beach Resort นะคะ ราคาห้องที่จองมานะคะ เป็นห้องแบบ with balcony มีระเบียงอยู่ข้างนอกที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็ราคาประมาณ 4,000 นิดๆนะแต่จริงๆมันมีห้องแบบหลายประเภทมากนะคะ แล้วก็ราคาก็แตกต่างกันไป มันจะมีแบบที่ติดริมหาดเลย แล้วก็แบบ access ถึงหาดเลยก็มีนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาอันนั้น แล้วก็ บรรยากาศน่ารักมาก เหมือนว่าช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสเขาจะตกแต่งแบบว่าตีเป็นแบบคริสต์มาสเลย น่ารักมาก แล้วแบบเหมาะกับครอบครัวมาพักผ่อนนะคะ แล้วก็มี activity ให้ทำหลายอย่างด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินเล่นที่ริมหาด แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีดินเนอร์แบบดูจากรูปแล้วแบบสวยมาก ดูแบบโรแมนติกมาก ดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็ ไปกันต่อ นี่นะคะห้องที่นี่เมื่อกี้บอกเมื่อกี้คือนอนไม่ไหวแล้วนอนอัดนะคะ แล้วก็นี่เป็น balcony ของเราเป็นระเบียงนะคะ แล้วมองไปก็จะเป็น ริมทะเลแบบนี้มีเด็กนี่เล่นน้ำสนุกสนาน ตอนนี้ใกล้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วแหละแบบเย็นๆ แต่ว่าเป็นการมาจันทร์ที่ ฝนตกฉ่ำตลอดทั้งทางเลย ก็เป็นหลายเดือนก็คือไม่ตก ถามว่าพี่คะช่วงนี้ฝนตกไหม ตกวันนี้วันแรกเลยครับ ดวงมันสมพงษ์เหลือเกิน นี่ตอนเย็นก็จะมีดินเนอร์ เลยอะ ดูดีบรรยากาศสวยมาก Dinner time แล้วนะคะ เราจองโต๊ะมาเลยแบบว่าเอาเป็นแบบติดริมทะเลแบบนี้เลยนะคะบรรยากาศดีมาก โรแมนติกสุดๆ แต่ว่าเสียดายก็คือ เนี่ยค่ะที่ตกดินคือจริงๆมันเขากำลังตกอยู่นะคะ แต่ว่าด้วยว่าเมฆเยอะมาก เราก็เลยมองไม่เห็นในตรงนี้ เราก็เลยมองไม่เห็นว่าพระอาทิตย์ตกเร็ว แต่ไม่เป็นไรดูนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ คือบรรยากาศดีมากนะคะ แล้วเราก็ดินเนอร์ร้านที่อยู่ที่โรงแรมเลยนะคะ ชื่อว่า The White Box นั่นเองนะคะ คือเป็นอาหารฟิวชั่นเนาะก็จะมีที่เป็นแบบเมื่อกี้เขามาแนะนำนะคะ ก็จะมีsignature เมืองจันทร์ที่ควรสั่งก็จะเป็นแบบอาหารไทย พวกแกง เนี่ยเป็นอาหารไทย พวกแกงต่างๆ อะไรเงี้ยนะคะ ซีฟู้ดแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นฝรั่งหรือใครมาก็จะมีอาหารที่เป็นแบบว่า Italian food คือมันเหมือนเป็นฟิวชั่นนั่นแหละ อาหารน่ากินมาก อุ้ยเดี๋ยวมาสั่งอาหารกันดีกว่า Morning Day 2 นะคะ ก็เมื่อคืนคือเหนื่อยมากเพราะว่าเหมือนนั่งรถมานานใช่ไหม แล้วก็ ดินเนอร์ที่โรงแรมบรรยากาศดีมากนะคะ ที่ส่งรูปที่แบบว่าถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ คืออาหารอร่อยด้วยนะคะ ราคาก็คือราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าก็โอเค ก็พอได้ ขอไป eat eat ก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้plan ก็คือจะไปสวนทุเรียน พวงมณีค่ะทุกคน แล้วก็จะไป ดูโชว์ของน้องโลมาน่ารักน่าใจนะคะ แล้วก็จะไปไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ถึงแล้ว Oasis Sea World นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ Oasis Sea World แล้วจะมาดูปลาโลมานะคะ รอบก็จะมีเหมือนรอบ 9 โมง 11 โมง บ่ายโมง แล้วก็บ่าย 3 แต่ละรอบก็โชว์ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเราก็จะมีที่เป็นแบบว่าให้อาหารปลาคาร์ฟให้อาหารน้องสัตว์ใด ๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าอยากเจอปลาโลมามาก ว่าแบบน่ารักอะคนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า โลมาจ๋าพี่มาแล้ว ผู้ใหญ่130เด็ก80แล้วที่เป็นแบบถ้าเกิดถ่ายรูปกับปลาโลมา
ถ่ายรูปเดี๋ยวลูกค้าซื้อหน้างานด้านในนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะร้านนี้จะถ่ายรูป
ถ่ายกับโลมาสีชมพูจับได้สัมผัสได้ให้โลมาหอมแก้มได้ด้วย
พี่ตอนนี้เรามีโปร2สายพันธุ์ค่ะในราคา650ค่ะจะได้ถ่ายกับสีชมพูแล้วก็น้องสายพันธุ์หัวบาทค่ะ
จะมีป้อนอาหารโลมาด้วย
ที่สำคัญพี่จะได้ป้อนอาหารแล้วก็สะสมแต้มได้6,000แต้มเลยนะคะ เป็นชุดใหญ่
มีให้อาหารละ
จากราคา1,600ค่ะลดเหลือ650 บาท
นี่เราซื้อแล้วนะคะ ถ่ายกับปลาโลมา2สายพันธุ์ จะให้อาหารแล้วก็น้องจะจุบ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 แก้มเราด้วย จาก1,600เหลือ650เฮ้ยไปป้อนนี่มันก็จะมีกิจกรรมเยอะมาก ไปป้อน อาหารปลาทะเลยักษ์ กับปลาคาร์ฟก่อน นี่ไงปลากระพงยักษ์ เฮ้ยแต่แค่อันนี้ถ่ายมาเห็นเลยโอ้ปลากระพงยักษ์ นิ่งมาก น่ากลัว เนี่ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ตกไปเป็นไง ตัวใหญ่มาก ว้าวตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเนาะ เฮ้ยตรงนี้เป็นป้อนอาหารปลาคาร์ฟ เราจะมาให้อาหารปลาคาร์ฟมันจะเป็นอาหาร มันไม่ใช่นมเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนใส่ขวดนมให้กินง่ายขึ้น ดูนะ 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 เขาจะแบบจุ๊บจุ๊บ ว้ายว้ายว้ายอย่ากินคนเดียว อย่ากินคนเดียว เนี่ยป้อนอาหาร
ระวีวันทวีวัฒน์น้องฟังลงขึ้นมา say hello ทักทายสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ Elephant say come back dolphin and ลาลาลา เอาโชว์ตัวหน่อยสวยต้องมองนานๆมองนานๆมองที่ลูกคนไหนสวยค่ะมองนานๆ ไม่เสียค่าชั่วโมงนะคะที่นี่นวดได้นะพี่ๆนักกีฬานะกายภาพบำบัดได้
พี่ยกขึ้นสูง มองกล้องนะครับ รอแป๊บนึงพี่ค้างไว้ก่อนนะครับมาแล้วครับ
You can buy the ticket at my
เรียบร้อยแล้วนะคะกับโชว์ปลาโลมาแล้วก็ถ่ายรูปกับปลาโลมาที่เราซื้อเพิ่มไปคือน้องน่ารักมากๆแต่ว่าน้องก็จะกินมือดิฉันเหมือนรูปที่ แปะให้ดูนะแต่ว่าแบบมันมีเรามีความ acting อยากจะรักสัตว์แต่เราก็กลัวสัตว์มากๆแนะนำนะคะแบบ ใครจะพาลูกๆมาหรือว่าตัวเองชอบก็มาได้น้องน่ารักมาก แล้วก็เดี๋ยวจะไปสวนพวงมณีกันต่อ น่าจะไม่รู้มีอะไรแต่ว่าอยากกินทุเรียน ไปค่ะ
ไปนะ
เรามาถึงสวนพวงมณีแล้วแต่ เหมือนเขาปิดหรืออย่างไร นี่ให้ดูบรรยากาศ เงียบมากแบบว่า ไม่มีใครไม่มีเธอไม่มีฉันไม่มีเราไม่มีแม้แต่หมาสักตัวเลยค่ะ เราไปที่อื่นกันต่อ แล้วนะคะ จากที่เราผิดหวังกับสวนพวงมณีอยากไปมากอยากไปกินทุเรียนมาที่ชุมชนขนมแปลกนะคะชุมชนหนองบัว ไปดูซิว่าขนมที่นี่มันจะแปลก แบบใด เราต้องเดินเข้าไปมันจะเป็นแบบชุมชนแล้วแต่ละบ้านก็จะมีขนมขายนะคะ เขามีให้ทำขนมด้วยนะ ลูกชิ้นเหยี่ยว ลูกชิ้นเหยี่ยวเนี่ยนะคะ อ่ะแมลงแปลกยังมีแมลงด้วย
เอาลูกเอาเลย เอาเลยเอาเลย
นี่ไงปลาควยทอง แต่ว่าไม่ค่อยรู้จักนะ ของอ่ะ คือคนอื่นอาจจะรู้จักนะ แต่เราไม่รู้จัก มีขนมแบบแปลกๆเยอะมากเลยนะคะแต่ว่า คนอื่นก็น่าจะรู้จักแต่เราแค่ไม่รู้จัก เหมือนเป็น feel แบบ local เลยแล้วก็แบบว่า อยู่หน้าบ้านเนาะแล้วก็เอาของมาขายหน้าบ้าน มีแบบอาหารส่วนใหญ่เป็นแบบขนม ไอ้ขนมไอ้น้ำเยี่ยววัวอะไรมันอยู่ตรงไหนอยากกิน มันไม่ใช่เยี่ยววัวจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่า เปรียบเสมือนเยี่ยววัวเฉยๆแต่ลองไปดูว่าจะมีอะไรที่แปลกกว่าเราอีกหรือเปล่า
กินอะไรเนี่ย
เอานี้ดีกว่าเอาขนม อันนี้เอาขนมอันนี้ดีกว่า อันนี้ไข่ยังไงอะ
กล่องละ25แป้งข้าวเหนียวดำจ้ะเดี๋ยวนี้แถมไปให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมายถึงว่าตรงนี้แต่ก่อนลิงเยอะ
มีลิงเยอะ
แล้วยังไงแล้วทำไมขนมทำไมชื่ออื่นทำไมไม่เป็นคอยลิงบ้างหูลิงปากลิงอะไรนะ
เลยดัง
ไม่สงสัยเหรอ
ไม่ รู้สึกเหนื่อยไม่ที่สงสัย
<laughs> กินเลยได้ไหมอยากกินเลยแกะให้หน่อย
กินเลย
แต่กินเลยได้ไหม
บอด
รู้เลยเหมือนอะไร ถั่วแปบ เหมือนถั่วแปบ แต่เขาบอกว่าลักษณะมันแบบ มันคงเหมือนของลิงอ่ะ เหมือนถั่วแปบเลยเรียบร้อยแล้วนะคะกับชุมชนขนมแปลกค่อนข้างเงียบ <laughs> นี่วันเสาร์นะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ ขนมก็มีเอาจริงขนมมันไม่ได้มีแบบ เยอะขนาดนั้น หนูว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแวะมาก็แวะมาได้นะคะมาช่วยกันซื้อขนมคุณตาคุณยายคุณป้านะ ก็เดี๋ยวไปเราไปเข้าที่พักกันดีกว่าค่ะเราแวะศาลหลักเมืองจันทบุรีนะคะแล้วก็ มีศาล พระเจ้าตากด้วยนะคะเดี๋ยวจะไหว้เป็นสิริมงคลสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าที่พักแล้วกันนะคะ เป็นทริปแบบว่าอิ่มและได้บุญและกิจกรรมค่อนข้างเยอะมากนะคะในแต่ละวัน อย่าแผ่วค่ะอย่าแผ่วไปกันต่อค่ะ เสียงเซียมซีสักรอบ หลังจากที่มันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่26นะคะ26ดูค่อนข้างเต็มไม่ดีแน่เลย เลิศ สาธุสาธุสาธุ ใบนี้ดีต้องเก็บไว้ เพียง ดินเนอร์วันนี้นะคะก็คือมาดินเนอร์ที่ร้านปูจ๋าซีฟู้ดท่าแฉลบนะคะก็คือเหมือนว่ามีคนแนะนำมาเรามีจองปูจองกุ้ง มาด้วยมีทั้งปูเนื้อปูไข่เลยนะคะเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเด็ดดวงเหมือนแบบว่าที่เขาแนะนำกันมาหรือเปล่า feel ในร้านเป็นแบบเป็นบ้านเลย เหมือนเป็นบ้านแล้วข้างล่างเป็นร้านอาหารข้างบนเป็นที่นอน มาแล้วถึงเมืองจันทร์จะได้กินปูถึงเราจะไม่ได้ดูเหยี่ยว แต่เราได้กินปูคุณพี่ อันนี้ปูไข่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นปูกล้ามใช่ไหมปูเนื้อ Eat eat ดีกว่า เรามาลองกล้าม กันก่อนนะคะ จิ้มซีฟู้ดมา หวานฉ่ำ ค่อยตื่นหน่อย ตอนแรกเหี่ยวละ พลังงานหมด ว้ายพอได้กินปูคือ กินแล้วมีพลัง
เอาให้มันระหยหน่อยค่อยกิน
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บเกินคุณพี่ นี่เรามาลองเนื้อปูจุกๆ จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเป็นไง
อืม ผม
รสแน่นมาก เจียมมาก
เออเลือกมันเป็นเด็กท้องเสียไม่รู้
ว่าถ้าเราแบบว่าเอา
ไม่ได้
เป็นมัน
ไข่
โอ้โหไม่ให้กินเลย
ต้มยำปลากระพงน้ำใส รสจัดจ้าน แซ่บได้อีก
นะเอา
มาโลหนึ่งค่ะ กุลาดำ นี่
ขอบคุณครับ
นี่คือกุ้งกุลาดำเหมือนกัน อ๋อร้อน มืด แน่นมากเนื้อแน่น หอยลายผัดฉ่าน่ากินเวอร์ พอกินเสร็จนะคะเขาจะมี น้ำล้างมือเป็นน้ำส้ม เอ้ยไม่ใช่ น้ำ ใบมะกรูดกับน้ำ เป็นมะนาวฝานๆ แก้คาว อร่อยมาก ปูกุ้งคือสดมากนะคะ ถ้าเกิด <coughs> ใครจะมาแนะนำให้จองปูจองกุ้งมาก่อน แต่ว่าอาหารอื่นๆ แล้วก็รสน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บมาก แต่ว่าอาหารอื่นๆอะรสชาติไม่ได้จัดมาก ถ้าใครต้องการแซ่บอาจจะต้องบอกเขา อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอเทียบกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือ เทียบไม่ได้เลย อยากไปนั่งก่อน สั่งเลยไหมคะหรือ นี่นะคะ ตื่นเช้ามาเราไม่กินอาหารที่โรงแรม เรามากินต้มเลือดหมูนายพันนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านดังที่นี่แล้วก็ดังคนเยอะมากจริง เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้คือ ต้มเลือดหมูพิเศษ มีเต้าหู้ด้วยตับ อุ้ยเครื่องใน เครื่องในอร่อยอ่ะ เนาะ
ตะเกียบแล้วมัน
อร่อยนะ อิ่มมาก คนเยอะมากนะคะ แต่ว่าอร่อยเหมือนกันเนาะอร่อยเลย แต่ว่าน้ำจิ้มมันจะแบบแปลกๆนิดนึงไม่เคยเจอ เดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ ยังคิดไม่ออก เดี๋ยวฝากติดตามไว้ก่อนละกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคลิป 3 วัน 2 คืนที่กาญจนบุรี และนี่ก็คือคลิป 3 วัน 2 คืนที่จันทบุรีนะคะ ผิดเฉย คือจะบอกว่าคือปกติเคยไปหลายที่แล้วรู้สึกว่าเราอะแผนเราไม่ได้แน่นขนาดนี้นะทุกคนเราจะมีแบบก็คือเหมือนก็เก็บครบแหละ แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็จะพอแล้วแต่จันทร์นะรู้สึกว่าแผนแน่นกว่าจังหวัดอื่นเยอะมาก แต่ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะมากที่เรายังไม่ได้ไป แล้วประเด็นคือความพีคคือเมื่อวานไปแอบไปนั่งชิลแบบดื่มตอนกลางคืนนิดหน่อยใช่ไหมคะไปร้านค็อกเทลคือเขาอะอยู่มาจากกรุงเทพบาร์เทนเดอร์มาจากกรุงเทพมาเปิดร้านที่นี่เขาบอกว่าเราอะมาผิดช่วงเขาบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วง low คือเหมือนจะสลับกับจังหวัดอื่นจังหวัดอื่นช่วงนี้จะเป็น high ใช่ไหมแต่ที่เนี่ยก็คืออากาศดี แต่ว่าเป็นช่วง low เพราะว่าผลไม้อะเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแบบเก็บผลไม้ไปหมดแล้ว แล้วเขาลงแบบต้นใหม่คนเขาต้องเฝ้าสวนดังนั้นนะคนจะค่อนข้างเงียบมากนะคะ ก็เลยแบบ ว่ะจริง คืออย่างที่ไปสวนพวงมณีอะไม่มีใครเลย ไม่มีแม้แต่แบบ คนออกมาต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเรามาแบบผิดช่วงจริงๆเขาบอกว่าช่วงที่แบบ high season ก็คือตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปมีช่วง low คือแค่ช่วงพฤศจิกกับช่วงธันวานะคะ เนี่ยเดี๋ยวลองช่วง peak เดี๋ยวเราจะลองมาอีกรอบหนึ่งว่าแบบคนจะเยอะหรือเปล่าอย่างที่บาร์เขาบอกว่าโอ้โหคนเยอะแบบล้นออกไปเลยในช่วง high season เดี๋ยวเราจะมาลองดูเราต้องมาสวนทุเรียนใหม่ให้ได้เลยว่าแบบมันจะเด็ดจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ความพีคอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝนตกวันสองวันแรกฝนตกมาสุดท้ายตอนกลับแดดออกฟ้าสวยมากจ้าคืองงมาก แต่ว่าแนะนำถือว่าเป็นเมืองรองที่ ที่แบบโอเคที่แบบอาหารก็ดีอาหารคุณภาพแบบดีมากนะคะแล้วก็การจราจรไม่พลุกพล่านเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าช่วง high season เนี่ยคนจะเยอะขนาดไหนแต่ว่าก็ทริปนี้ถือว่าโอเคเลยคุ้มค่าถือว่าครบ happy ทุกทั้งคาเฟ่ทั้งร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวถือว่าเก็บค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปทำอะไรสนุกๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย